House of Car Phuket สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรถ Toyota Commuter 3.0 AT กันนะครับ ปีจด 2017 นะครับ ตัวนี้มาดูหน้าตารถกันเลย บริเวณด้านหน้านะครับ รถคันนี้ เป็นสีเทานะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 3 ประตูนะครับ นี่เป็นบริเวณด้านหน้า แล้วก็ที่นั่งภายใน 12 ที่นั่งนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำไปใช้ประกอบกิจการนะครับ หรือว่าจะซื้อใช้ส่วนตัวนะครับรถตู้ไว้เอาไปท่องเที่ยว ธุระต่างจังหวัดขับไกลนะครับ บริเวณด้านหลังรถนะครับ มาดูภายในกันเลย รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัย เป็นเบาะอย่างดีนะครับ สีเบจ ออกเทานะครับคันนี้ บริเวณด้านหน้านะครับ คอนโซลด้านบนจะเป็นจอแสดงเรดิโอนะครับ ตรงกลางไฟฉุกเฉิน ด้านล่างจะเป็นปุ่มปรับอากาศนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ปุ่มปรับกระจกข้างนะครับ ส่วนนี้มาดูเบาะกัน เบาะอย่างดีนะครับ หุ้มแน่น จอแสดงหน้าจอความเร็วนะครับ วงกลมซ้ายสุดเป็นรอบรถนะครับ วงกลมตรงกลางจะเป็นความเร็วรถ แล้วก็วงกลมขวาสุดจะเป็นไมล์น้ำมันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ ตัวนี้ Toyota Commuter 3.0 AT ปีจด 2017 ราคาเพียงแค่ 699,000 บาทนะครับ แต่เราลดเหลือ 499,000 บาท ไม่ 200,000 กิโลเมตรนะครับ ประมาณ ท่านใดสนใจทดลองขับหรือเข้ามาชมรถ สามารถเข้ามาที่โชว์รูมของเราได้เลยนะครับ เราเปิดบริการทุกวันขอบคุณครับ